สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 22 ธันวาคม 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่าประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นได้เดินทางถึงกรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เครื่องบินลงจอดที่ฐานทัพอากาศแอนดรูในรัฐแมริแลนด์โดยเขาเข้าพักที่แบร์เฮาส์ซึ่งเป็นบ้านรับรองสำหรับแขกของประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามจากทำเนียบขาว ซึ่งทางด้านในส่วนของเซเลนสกี้ได้มีการโพสต์แถลงการสั้นๆก่อนหน้านี้ว่าเขามาเยือนกรุงวอชิงตันเพื่อขอบคุณชาวอเมริกันประธานาธิบดีโจไบเดนรวมถึงสภาคองเกรสสหรัฐสำหรับการช่วยเหลือที่พวกเขามอบให้และหวังว่าจะได้พูดคุยเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันยูเครน ในขณะที่สื่อสหรัฐอเมริกานั้นได้มีการเผยแพร่ภาพนะครับเซเลนสกี้ทักทายกับประธานาธิบดีโจไบเดนที่หน้าทำเนียบขาวโดยมีการปูพรมแดงและประดับธงชาติยูเครนต้อนรับซึ่งเป็นการพบหน้ากันครั้งแรกของทั้งคู่นับตั้งแต่ปี 2564 ก่อนที่ทั้งสองนั้นจะเข้าไปในทำเนียบขาวด้วยกันเพื่อหารือกันเป็นเวลานาน 2 ชั่วโมงตามกำหนดในเวลา 14:30 น.ถึง 16:30 น.ก็คาดกันว่าเนื้อหาหลักในการพูดคุยนั้นก็คือเรื่องของการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาที่จะมีการมอบการสนับสนุนอีกระลอกหนึ่งโดยสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยมีการเตรียมการนะครับในการที่จะช่วยเหลือทางด้านยูเครนเอาไว้เป็นแพ็กเกจทางด้านการทหารเนี่ย 1,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งหนึ่งในนั้นรวมถึงขีปนาวุธแพทริออตนะครับรวมถึงระเบิดนำวิถีที่ใช้กับเครื่องบินขับไล่ที่มีความแม่นยำสูงซึ่งสภาคองเกรสพร้อมจะอนุมัติเงินช่วยเหลือยูเครนอีกครั้งหนึ่งก็อีก 4.49 แสนล้านดอลลาร์เพื่อให้มั่นใจว่ายูเครนนั้นจะได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอย่างต่อเนื่องจนถึงปีหน้าและปีต่อๆไปหากว่าในส่วนของ สภานั้นเนี่ยครับเปลี่ยนมือไปจากพรรครีพับลิกันเข้ามาบริหารงานแทนพรรคเดโมแครตก็ตามนะครับนี่คือสิ่งที่หลายฝ่ายนั้นมีการคาดการณ์กันขณะที่ความเคลื่อนไหวจากฝากฝั่งของรัสเซียครับดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลของรัสเซียนั้นก็ออกมาแถลงนะครับว่าการที่ทางด้านในส่วนของประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนนั้นเดินทางไปเยือนสหรัฐอเมริกาก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรการที่ชาติตะวันตกยังคงส่งอาวุธให้กับยูเครนจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงมากขึ้นและจะไม่เป็นผลดีต่อยูเครนเองในขณะที่เรื่องนี้เนี่ยครับก็สร้างความน่าสนใจโดยเฉพาะในส่วนฝากฝั่งของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเองก็ได้ออกมาพูดนะครับว่าสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนเพราะชาติตะวันตกนั้นยังคงให้การหนุนหลังทางด้านยูเครนอย่างต่อเนื่องและก็สิ่งสำคัญนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ปฏิบัติการทางทหารในยูเครนนั้นส่งผลยืดเยื้อยาวนานไปกว่าที่ควรจะเป็นนอกจากนั้นเองนะครับทางด้านปูตินยังพูดถึงว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยรัสเซียเองไม่ใช่ต้นเหตุไม่ใช่สาเหตุของการทำสงครามในยูเครนแต่ว่าเกิดขึ้นโดยเฉพาะนโยบายของตะวันตกหรือว่าแผนงานของตะวันตกที่ทำให้ฝากฝั่งรัสเซียนั้นจำเป็นที่จะต้องเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนอยู่จนถึงทุกวันนี้และย้ำว่ารัสเซียเห็นยูเครนนั้นเป็นพี่เป็นน้องมาโดยตลอดแต่ว่า นโยบายที่ไม่เป็นมิตรกับรัสเซียของชาติตะวันตกนั้นจำเป็นให้รัสเซียต้องทำอย่างที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ครับ